ผมแพทย์ปันศักดิ์สุวรรณ เป็น intern แผนกฉุกเฉินครับ
แพทย์ปันแพทย์ใจเย็นกุก ไปให้มันคุยกัน
คนไข้ต้องการได้รับเข้าห้อง ไอ ซี ยู ด่วนครับ นั่นคือสาเหตุที่ผมกับคนไข้ติดอยู่ในลิฟต์ คนไข้มีภาวะทางเดินหายใจอุดตันครับ และการทรุดตัวหนัก ผมไม่มีทางเลือกครับ ด้วยจรรยาบรรณของแพทย์แล้วผมไม่สามารถเอาตัวรอดได้โดยปล่อยให้คนไข้ตายต่อหน้าต่อตา ผมเลยต้องผ่าตัดเอง ซึ่งแน่นอนครับผมรู้ตัวว่าผมเป็น intern ซึ่งมันไม่เหมาะสม แต่ยิ่งสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะกับการผ่าตัดแล้วด้วยผมรู้ตัวดีครับว่าผมทำผิด ซึ่งหลังจากการผ่าตัดแล้วผมก็ไม่ได้ทราบเรื่องอะไร ซึ่ง intern ที่เป็นคนผ่าตัดคนไข้นั่นก็คือผมเองครับ
ครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตเขาฟ้องร้องมา นายจะรับผิดชอบยังไง
ผมพร้อมรับผิดชอบครับอาจารย์
พูดอย่างนี้ก็หมายความว่า พร้อมจะติดคุกแล้วใช่ไหม ผมถามว่าพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมครับ ผมพร้อมที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผม